สวัสดีครับ Tum Phuket กุ้งก้ามแดงครับ แล้วก็ อาหารและแร่ธาตุสำหรับกุ้งนะครับ ก้ามแดง 1988 นะครับ ก็ จริงๆวันนี้ก็จะ เข้านอนแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ให้อาหาร กุ้งเสร็จปุ๊บเนี่ย จำได้แล้วก็รู้สึกว่าผมมีแม่ไข่อยู่หนึ่งตัวในบ่อนี้นะครับ แล้วก็ พอมาเปิดดูก็ลงเดินเต็มพื้นไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้ พอลงเดินเต็มพื้นเนี่ย มันก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ อยู่ในท้องแม่นะครับ ซึ่ง เราก็ จะต้องทำคลอดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาลืมนะครับ เหตุผลที่ต้องทำคลอดนะครับ เนื่องจากว่า มีลูกกุ้งนะครับ ได้ลงเดินที่พื้นเนี่ย จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าในคลิปตอนนี้ก็คงดูไม่เห็นนะครับ เพราะว่า หนึ่งมืดนะครับ แล้วก็ลูกกุ้งก็เล็กมากนะฮะ แล้วทีเนี้ยผมก็ได้ มองเห็นว่า ควรที่ต้องทำคลอดแล้ว เพราะว่ามัน เรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีส่วนหนึ่งลงเดินแล้วไงนะครับ ลงจากท้องแม่เรียบร้อยแล้ว เต็มพื้นแล้วนะครับ เราก็ต้องทำคลอด ซึ่ง ก็แม่ไข่ก็เดินไปมาไปมาครับ ก็คงแบบว่าอยากกระปรี้กระเป๋าแล้ว ไม่อยากอุ้มท้องแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสลัดไข่กันนะจ๊ะ เต็มพื้นเลย เดี๋ยวให้เดินโชว์สักรอบก่อน มาทางนี้ลูก คุณแม่คุณแม่มาเนี่ย นี่เดินนี่คือวิธีที่เขาเดินเดินเยอะๆหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะแสงไฟด้วยนะครับ แต่โดยธรรมชาติเขาก็ต้องเดินอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ลูกๆลงเดิน <laughs> คือเหมือนว่าลากลากลากไปอะไรอย่างเงี้ย มามามา มาเร็ว จับหน่อย ดีดเนี่ย พอดีดปุ๊บก็ โอ้โห ไข่ร่วงเลยครับ เต็มเลย มาใกล้ๆลูก รักเหมือนลูกอ่ะ มานี่ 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 เข้าท่อเลยก็ได้ เอาเร็ว จะได้จับง่าย คือเดินเร็วขนาดนี้แล้วเนี่ย แม่ก็คือไม่อยากอุ้มท้องอะ พูดง่ายๆนะครับ ปกติเนี่ยแม่ไข่จะไม่เดินเร็วขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็เดินเพื่อแบบว่า อาจจะเพราะแสงไฟที่ส่องด้วย แล้วก็บวกกับแบบว่า เอ้ย ฉันจะเป็นแบบว่าสาวน้อย จะกลับไปเป็นสาวเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย มานี่นี่ มาใกล้ เต็มพื้นเลยครับตอนนี้นะครับ มามามา ก็พอดีดทีก็สลัดทีนะครับ ตอนนี้ก็เต็มพื้นเลย กุ้งนะครับ เกิดมาก็กินกันแล้วนะครับ เนี่ย ก็จัดหนักเลยครับเนี่ย มานี่ นี่แค่ผมจับ2ทีสลัด2ทีเนี่ยไข่ก็จะหมดท้องแล้วนะ มาใกล้ๆ โอ้ย จริงๆเราควรที่จะ หาอะไรช้อนนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เรามันสไตล์เนี้ย อย่าหนีบพ่อนะ จับกดก่อน นี่ มาดูสิ ก็สลัดไปหลายทีแล้วนะครับ มองเห็นไหม เนี่ยก็เหลือแค่นี้นะครับ ก็ เป็นลูกหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็สลัดไปแล้วนะครับ เราก็จับตรงนี้ให้แน่นนะครับ แล้วก็เขย่าที่น้ำเลยครับ เริ่ม บางที่นี้เขย่าแรงกว่าผมอีกนะ บอกให้ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องโหดมากนะครับ แป๊บหนึ่งลูกจะสุดแล้ว บางคนก็ ใช้พวกแปรงสีฟันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปัดๆได้ พอดีไม่ได้เตรียมก็แบบนี้แหละ ดูเหมือนจะรุนแรงไปไหม แต่มันก็ต้องแบบนี้แหละ ก็ยังมีเหลืออยู่อีก ต้องหาอะไรมาแบบเคลียร์ๆหน่อย มือนี่แหละ อาจจะมืดนิดนึงนะ พูดถึงแม่ไข่ก็เก่งนะ อุ้มไข่มาตั้งนานแล้ว ต้องเขย่าแรงกว่านี้ ใครที่แบบว่าเฮ้ย กลัวมันจะตายก็แล้วแต่นะ ก็ปล่อยให้ลงเดินเองก็ได้อะไรเงี้ย แต่มันลงเยอะแล้วไง มันก็จะมีนิดๆหน่อยๆอ่ะ โอ้ยลงเหรอลูก ไม่ต้องเกาะอยู่หรอก หางคอกนี่ที่เขย่าออกช้าๆนี่โตช้ากว่าเพื่อนนะฮะ จะบอกให้ โอเคหมดแล้ว โอเคนะครับ พอหมดแล้วผมก็ จะเอาแม่ไข่นะครับ แยกเลย แยกเลยก็พักฟื้นประมาณสัก 2 อาทิตย์ อันนี้ก็คือที่เราเห็นอยู่ก็คือลงเดินนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะแตกตัวกันออกนะครับ เพื่อที่จะอยู่หากินต่อไป ตอนนี้เขาก็ได้เริ่ม เนี่ย ได้เริ่มแบบ แย่งกันออก การสูญเสียมีแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวนะ ไอตัวที่จ้องจะกินเพื่อนก็กินนะครับ ไอตัวที่จะวิ่งเอาตัวรอดก็เป็นกฎของธรรมชาตินะครับ อย่าไปซีเรียส เหลือเท่าไหร่ก็ คิดซะว่ากำไรนะครับ แต่ถ้าอย่างพวกโกดพวก อะไรอะ พวกโกดที่แพงๆเขาจะไม่ทำคลอดนะครับ เขาก็จะปล่อยให้มันลงเดินทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็จับขาย นี่ถ้าเป็นโกดนี่ผมก็ โอ้หลายหมื่นนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าบังเอิญมันเป็นก้ามแดงนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะเอาสแลนเอาอะไรมาใส่นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกๆได้มีที่หลบบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันบ่อก็โล่งๆนะครับ โอเคนะ หวังว่า ทุกคนคงจะมั่นใจนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเจอแม่ไข่ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ลงเดินแล้วเนี่ยเราก็ ทำประมาณนั่นแหละ ประมาณที่ผมทำนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวที่เราเห็นเป็นกองกองกองนี้ก็ จะแยกย้ายกันนะครับ ใช้ชีวิต สู้ในโลกความจริงต่อไปนะครับ ใครคือผู้อ่อนแอก็จะเป็นอาหารของผู้เข้มแข็งนะครับ แล้วเจอกันนะครับ คลิปหน้าอย่าลืมใครยังไม่ได้สับตะไคร้นะครับ ก็ สับตะไคร้ด้วยนะครับ ขอบคุณ 14 ไลค์นะครับ แล้วก็ ขอบคุณทั้ง 36 ท่านที่ยังไม่นอนนะครับ ผมว่าคงเลี้ยงกุ้งกันอยู่ใช่ไหม นะจ๊ะ โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ หวังว่าผมคงจะได้แบ่งลูกกุ้งลงเดิน ลงเดินคงไม่แบ่งหรอก เดี๋ยวให้มันโตสักนิดก่อนนะ แล้วค่อยแบ่งนะครับ จัดไปนะครับ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีครับทุกท่าน